ตั like ้งเป็นแหวนมาตั้งเป็นแหวนพ้ามาดีดึ้ันบางไม่รู้ก็ดีขึ้นเขาดูนะค่ะถุงเป็นหลังอาไมคับบ วัวหมอปลานี่ใครครับนี่ใครครับนั่งไหมนั่งเลยโอเคที่พร้อมอยู่ตรงไหนตอนแรกอะอยู่ตรงไหนี่ตรงนี้ตรงนี้เย่พรอยู่ในต้น